สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันตัดดอกไม้ทิ้งค่ะ เพราะเขาโรยราแล้ว ถึงเวลาของเขาแล้ว เราก็ตัดให้เขาออกดอกใหม่ค่ะ ดูสิ เขาสร้างความสวยงาม อะไรนะ ความสดชื่นให้เรามา 10 กว่าวันแล้วค่ะ ก็ตัดเขาหน่อย ถ้าไม่งั้นเขาก็ไม่สวย ตัดแต่งค่ะ คุณน่ะ บัดนี้ ขอโทษด้วยค่ะ บอกบ่ทัน เนี่ย ผักชีก็จะเอาในไว้ นี่เป็นวันที่ร้อนที่สุดเลย แล้วไม่สบายมา 2 วันแล้วค่ะ นี่ผักบุ้งเบิ่งดูเนี่ย งามบ่ค่ะ ผักบุ้งน้อย คะน้าน้อยบ่ได้มาใส่ใจกับแมลงค่ะ เดี๋ยวจะเอายาสีฟันนะคะ เอายาสีฟันเขย่าเขย่า แล้วก็อันฉีดเด้อ พ่นเด้อ แมลง เพราะเราก็ไม่เป็นพิษด้วยค่ะ ยาสีฟันทุกชนิดได้ค่ะ เป็นยา โอเค ผู้หลักคุณบวบ อีบวบกำลังขึ้นค่ะ แล้วคุณแตงหน่อย เห็นว่าคุณแตงหน่อย คุณแตงหน่อยออกแล้วค่ะ โอ้ พอแล้วล่ะค่ะ ซ้ำนี่ล่ะสิ เบิ่งเขาก่อนค่ะ เวียกหลายจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมาก ขอบพระคุณค่ะ